ป๊าด ทุกคน พามาดูดอกมะม่วง อือหือ นี่อีกหนึ่งต้นที่ดกมาก ถ่ายเอาไว้ดู ปี 68 เนาะ ดอกมะม่วงสุดยอดเลยอะ ถ้าติดเนาะ ถ้าติดหมดนี่กินยังไงทันนี่ กินยังไงหวาดไหว อู้หู ดก ดก ดกขนาด ถ่ายไว้ดูเด้อทุกคน เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าจะติดไหม ผ่านมาอยู่เรื่อย เดี๋ยวจะมาดูกันว่าติดเปล่า โอเค